ค่ะมื้อนี้มาตามความฝันน้าคำพาน้าคำพานี่เพิ่นเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งเพิ่นฝันแบบใดมักจะแม่นตลอด ฝันแปลกๆงวดที่ผ่านมาฝันว่าเลือดอาบเต็มตัวฝันสองคืนซ้อน ไปเข้าลาวของวันที่สิบห้าพศเกิดเข้าทั้งบนทั้งล่างสุดยอดอีหลี งวดนี้เพิ่นฝันอีกแล้วเพิ่นว่าไปลาวเลยน้าคำพาว่าใกล้อันใดไปอันนั้นเพิ่นว่า งวดนี้ฝันดีอีกแล้ว ฝันแปลกๆอีกแล้วน้าคำพาเพิ่นฝันว่าเพิ่นของสกปรกเต็มตัวเพิ่นอีกแล้ว จะเป็นของสกปรกจะเป็นอีหยังเฮามาลองไปตามความฝันน้าคำพาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับนางคำภาครับโอ้นางคำภาฟันแม่นเลยเนาะเพิ่นฟันอันที่ยังก็
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดือดอาบ
ฝันเลือดอาบเต็มตัวฝันสองคืนซ้อนน่ะเด้
หนึ่งที่แรกฝันผี
เออ
ผีนี่เรียกอาเต็มตัว
มันจะสอง
สองเราบ่ถือแท่งที่จริงไอ้ตีเป็นนี่ก็คือให้เกี่ยวกับมีดมันเป็นหนึ่งหกแต่ว่าผมเลยว่านางคำภาฝันเนี่ยมีน้ำใดมันมักไปได้อยู่แล้วแม่นบ่วันนั้นจำได้ว่ามันเลยออกไอ้หนึ่งหกไทยเนาะ
แม่น
แล้วก็มาออกเล่าวอีก
แม่น
นะครับก็ถือว่าฟันแมนดีนะครับป้า
ค่ะ
อืมวันนี้
ก็มือฝันว่ามือที่สองก็มามาออกสองสองหาหนึ่งเก้ายัง
ออกออกทั้งบนทั้งล่างอืม
ทั้งบนทั้งล่าง
มันออกหาห้าสองหนึ่งเก้าเนาะ
อืม เจ้
แม่นอยู่
เฮายังก็หาสองอะไรก็
หาสองกันนั่นปานนี้อันอีหยังก่อพ่อสอเกิดเด้
เออสองหาหนึ่งเก้าไหม
สองห้าหนึ่งเก้าข้างหน้ามันเป็นสองหา
โอ้
เออ
ทั้งบนทั้งล่างเด้
ทั้งบนทั้งล่างได้มัน
เอ้โอ้ว่าไง
รวยไอ้อาจารย์รวยก็เยอะอย่างงาน
ว่าไงว่าไงว่าอันพ่อพ่อสอออกเลยสามตัวเล่นวะ
พ่อสอทั้งบนทั้งล่างมันออกหาสองแล้วก็มันหนึ่งเก้าทั้งหลังเอง
โอ้ ป๊า ดปล่อยว่าเจ้าจำได้คนว่าดินางคำพาเคยฝันเรียบแบบนี้งวดนั้นมันออกสิบเก้าเขาได้บอกกันอยู่
เอฟ F FC คอมเมนต์วางไดโอ้
เจ้าจำได้ปะ
ออกทั้งอายุเอยออกอายุพศเกิดนาคำพา ทั้งบนทั้งล่างออกลาว จะบ้าตายว่าซั่นเขาว่า
บ่จะฟังเด้อมื้อนั้นก็จำได้ว่าข่อยนางคำพาเคยฝันแบบนี้งวดนั้นมันออกสิบเก้าเขาได้บอกอยู่
แม่นเออ
ข่อยได้บอกเด้อ
แม่นออกอยู่เมื่องวดแรก ที่ว่าเห็นพี่หลอกเลียด
เออ
หลายๆอะบัดเมื่องวดสองรวยก็เลยมาไทยอีกก็ว่าอันคนถึงแท่งเลียดบักอาบักหลายๆน่ะ
แห้ง อืมเนาะ
เลยรวยก็เลยว่าสสองหาหนึ่งเก้า
โอ้แสดงฟันแม่นเนาะ
อืม ฝันนั่นฝันเลือดอาบสองคืน
อ้าว FC เพื่อชมมันนะครับ เพื่อชมมันน้ำหนักข้าภาคก็อย่าลืมมอนคิดเต็มใจแบ่งปันกันเด้อนะครับเพิ่นฝันนี่มันก็แบ่งคือเก่าล่ะนะครับมาเลยก็มาตามให้นี่ข่าวว่านะภาพฝันดีแล้วงวดนี้ฝันแปลกคือเขาฝันเนาะ
ค่ะ ฝันแปลกๆ
เออลองเบิ่งงวดนี้ฝันแปลกกว่าเก่าก็ทุกครั้งอีกฝันว่าเรียนเต็มตัวก็ว่าครั้งเรางวดนี้ลองฟังฝันใหม่เบิ่งฝันว่าแปลกกว่าเก่าอีกน่าจะเป็นโชคลาภหรือจะแบบใดเขาก็ลองฟังไว้นำกันเบิ่งไว้นำกันนะครับ เอาไปนะครับล่าสุดนี่ฝันแบบใดครับ
โอ้ยมันคือฝันว่าเห็นงานไม่แล้วมาอาบน้ำมาอาบน้ำแล้วเออมันไปเข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำไปท้ายเรียบร้อย
อืม
ถ่ายเรียบร้อยแล้วมาอาบน้ำอาบน้ำก็น้ำเสียแล้วก็ตัวมันแตกเต็มอาบเต็มโตไปเลย
สวมสวมมาเขานั่งเนี่ย
มันก็ส่วนมาถึงเขานางแตกมันก็มันเป็นน้ำทอไหลมาไหมทอแล้วก็แตกเลยฟุ้งขึ้นมาไหมฝาทอนเออมันโถส้วมมันฟุ้งขึ้นมาบักแห้งเลย
เออ เออ เต็มตัวเจ้าเลย
เออเต็มตัว
มีตอนมะ
ฮะ
มีตอนมาหรือแต่น้ำ
ว่าเป็นน้ำมันแล้ว
น้ำเนาะ
น้ำโอ้ยเสียงเออเฮ้ยอยู่
เลี้ยงวะ เออ
เออ เตรียมตัวเลย
เอาต้องลองมันต้องกันว่าฟันฟันมันมันจะมีโชควะ
ฝันอีหยังแปดตัวนี่มักสิแม่นอยู่เด้อเนาะ
ถ้าเขาก็อืมมันแม่นอยู่บางคนก็ฟันขี่เนี่ยก็มีโชคบางคนก็เสียเงินมันก็เลยแต่ละทีไปละทีมันต้องเคยฐานะพระเคยฟันแบบนี้วะที่
ค่ะ
บ่เคยเห็นบ่เคยบอกจักเสียบ่เคยไหม
เกี่ยวกับ เกี่ยวกับตัวสวมนี่เคยวะ
บัวนะบ่เคยบอกจักเสียนะ
อันนี้อันนี้ครั้งแรกเนาะ
แม่น
เอาก็ลองนะครั้งแรกนางฟ้าคิดไว้ที่ตัวไหนใจของมันน่ะ
เอาลองมึง19กับ50
สิบเก้าห้าศูนย์เนาะ
แม่นครับ
เอ่อห้าศูนย์นี่มันตรงกับอายุเนาะ
แม่นนี่ดอกลองเบิ่ง
เกิดเธอก็สิบสิงหา
10สิงหา
สองห้าหนึ่งเก้าโอ้สองห้าหนึ่งเก้า
2519
แต่ทางนี้เด้
เนาะ
519มีนั่น
เออเนาะก็เลยลงให้เนาะก็ว่าเนี่ยกันเอ้านี่ตัวเนี่ย
มีแล้วเด้
บานนี้นางผ้าอายุ
มีแล้ว
ถือว่าหาหาสิบเต็มไป
ที่เก่าแล้ว
บ่ทันได้เตรียม
ท่านเต็มมีเป็นสิบเก้า
แม่น
ย่าหาสิบ
แม่น
มาเลยกันสี่หอน้ำเด้อนะครับบองอาบน้ำนี่บองเฮ็ดไดบองเฮ็ดงานบ่
จักมันเป็นจั่งใดบ่เป็นคล้ายๆคือโรงงานนี่จั่งใดเฮามาอาบน้ำแล้วสิอาบน้ำจักหน่อยเสร็จตัวไปเสร็จตัวไปนอนเลิกงานมาจั่งใดนี่ล่ะคือไปเฮ็ดงานก็บ่รู้จำบ่ได้
ครับ
มันก็เอ้ยเด้งได้ถ่ายออกมาแล้ว อาบน้ำเรียบร้อยเสร็จตัวแล้วน้ำทอนไปทอน้ำทอแล้วก็แตกแตกมาแล้วก็ อันโถส้วมมันฟงขึ้นมาเลือดเออว่ามันเลือดหรอกกันฉี่เต็มตัวเต็มหัวอยู่
เฮ็ดได้ไดวันนี้ฟันเนี่ยอาบน้ำไหมบ่
ล้าง
เอ้ยอาบหม้องใดล่ะบ่มีหม้องอาบอ่ะ
เอ้ว่าไงตื่นข้าขี่บ่
ฮะ
ตื่นข้าขี่เต็มตัวหรอบ่
เอ้ยเต็มค่าเต็มตัวหมดแล้วเนาะ
ว่าไงว่าตอนตื่นเนี่ย ตื่น
ว่าอาบบ่เฮาอาบน้ำไหม
ได้อาบเรียนวะ
อาบ
อ๋อ
อาบแล้วแล้วกำลังสิเสร็จตัว
เออ
มันก็แตก
นั่นแหละหมายว่ามันแตกใส่เต็มตัวเราได้ไปอาบน้ำอีกบ่
ล้างออกอีกบ่นั่นน่ะ
มันบ่มีหม้องน้ำหม้องล่างสวนบักแข้ง
ศูนย์ความ
สวนพร้อมแม่นเมียมาด่าซะเนาะเนาะมึงไปอาบน้ำจังได๋บ่ผู้ให้อะนะ
เฮ้ยศูนย์ เฮ้ยศูนย์หกเหรอจะศูนย์แห้งกันวะ
สวนแห้งก็แล้วแต่ตัวตีเด้อ
สวม ตัวสองก็เป็นศูนย์นี่เด้มันอยู่ศูนย์หกน้ำเนี่ยกันกันศูนย์หกไม่เป็นไรให้ว่าเจ้ามีศูนย์น้ำที่แรกจะบอกบ่ได้บอกนะว่าศูนย์เนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
กันศูนย์หกน้ำไม่ตื่น
อือ ศูนย์ศูนย์หก
เออเพราะว่าเราว่าศูนย์ไหมผู้ชายศูนย์ไหม
อืม
อืม
ก็แล้วแต่นั่นเด้อ
เออพอจะขอเพิ่มนิดหน่อยไอ้แล้วบอกว่าศูนย์หกก็บ่เพิ่มดอก
มันสุนบักแห้งเนาะโอ้ยเมียก็ให้มึงไปอาบน้ำมึงเด้เอออาบน้ำมาแล้วเหม็นตัวอยู่นั่นนั่นเนาะ
อืม เอานะครับก็ขออนุญาตเพิ่มศูนย์หกน้ำเด้อนะครับเพราะว่านางภาพว่าเป็นศูนย์แห้งว่าท่านอืมก็พยายามถามเราอยู่แล้วว่าเราอั่นตอนตื่นเนี่ยตื่นค่าไอ้อุจจาระวะหมายถึงว่าไม่ได้อาบน้ำต่อเนาะ
บ่ได้อาบน้ำตัว
แล้วก็เลยตื่นวันขี่เตรียมตัวเราตื่น
อืม
อืมนะครับสุเทียเพิ่นฝันในเลือดน้ำใดน้ำนั้นก็มีโชคน้ำนั้นน้ำไม่ตี
ค่ะ
วันนี้ฝันขี่เตรียมตัวก็ลองพิจารณามือเอาเด้อนะครับ
ค่ะ
ว่าจะมีโชคบ่เนาะแต่ว่าอายุนางผ้าคือ49นะครับนะครับอายุยังย่าง50นะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นศูนย์ในความฝันเนี่ยก็เลยลงศูนย์นะศูนย์ของน้ำเนาะ
ค่ะเลยเพิ่มศูนย์หกให้นำ
อืมแต่ว่าตัวเพิ่นมักเนี่ยเพิ่นมักหาสองกับสิบเก้าคือเก่านะครับสำหรับนางผ้างวดนี้คิดว่าเป็นลาวหรือเป็นไทยครับเป็นนางผ้า
ไปเป็นเหล้าล่ะ
คิดว่าลาวบางคนเนาะ
แม่น
ค่ะ
ลาวมันกำลังมากันเนาะ
ค่ะ
เอาลองให้มีโชค
ใกล้อันใดไปนั่นล่ะ
ใกล้นั้นกันก่อนเนาะ
ค่ะ
เอาถือว่าฝันดีนะครับ ฝันแปลกก็สงวดงวดนี้ก็อย่าลืมร่องมันเด้อนะครับ อายุ 49 ย่าง 50 ปีนะครับ แต่ว่าเพิ่นศูนย์ในฟันก็เลยลงศูนย์หกกันน้ำนะครับ
ค่ะ
ตัวเพิ่นมักกับหาสองกับสิบเก้าเด้อนะครับ
ค่ะ
บ่แม่น50เด้อ
เอา
อืม
ว่า50เด้อบ่แม่นติ
หาศูนย์ก็อยู่เจ้าแหม่ถือว่าแม่นทางไหนเด้อเนี่ย
เออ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 
อายุ
เอ้ย
ลุงสิบเก้าอืม
อืมทำได้ฝันมันขอเบิ่งแล้ว
อืม เด้อ
ขี่เตรียมตัวกับมีหาศูนย์ด้วยกัน
เออเออ
มันเริ่มมันเริ่มไปเตานะ
เออ
มีหาศูนย์กับอะไรกับสิบเก้าบ่
สิบเก้าก็มี
เออ
ขี่เตรียมตัวในในทำได้ฝัน
ว่ารวยเลยว่า52
หาช้อนในนางฟ้าแล้วมั้งอืม แต่ว่าข่อยเบิ่งในทนายฝันเนี่ยเมเกเคยฝันกันตกทุกสวมจำจำเลยว่าเท่านั้น
อืม นี่ล่ะมักตัวนี้เออ
มันก็ออกสิบเก้ามันน่ะนะ
ค่ะ
เออ
ที่ว่าเมเกไปเอากล้วยอหย่างนี่แหละอยุทุสวมแล้วตก
อืม
โถส้วมน่ะนะมันก็ออกสิบเก้า
ทำนายฝันนี่แม่นอยู่เด้เนาะ
บ่บางครั้งก็แม่นห้องห้องก็บ่เป็นตะทิบเด้
ฝันอยู่เด้ อืม
แม่นเขามักว่า19กับ50ลูกรวยเลยว่าอาจารย์รวยก็เลยบอก
บางคนก็ว่า
หากัน50นำ
ครับผม
ค่ะ
เอาขอขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง FC บ่เห็นหน้าบ่รวยลายมือบ่ได้บวชจุ่มเด้อเนาะ FC ถามมาไปตัว
หมอรวยได้บวชหน้าไฟบ่ว่าซั่นก็เลยว่าบ่ได้บวชนะ
อืม บ่ได้บวชเด้อนะครับพอดีมันบ่มีผู้แทนในการเดินงานเนาะ
บ่มีผู้เรียนเลี้ยงในงาน
นะครับก็นางฟ้าก็ไปซอยงานแต่ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับนางฟ้า
ค่ะ
ไว้ไว้แม่นั่นไปใส่งานก็บ่ค่าต้มปลาทูอีไปซอยคักอยู่
ช่วยให้อยู่เนาะนะครับ
ข้าวต้มปลาทู
ไปให้พร้อมหมดแล้วให้
เออ
พวกทุกบ่เฮ็ดซอยล่ะ
สุดท้ายทราบอะไรได้มันหายอย่างเดียว เอ้ยว่าเราว่าเสียงดังเนาะครับทุกคนเสียงดังเกินทุกคนเสียงดังโอ้เนาะ
อืมบ่พากันเฮ็ดติ
เสียงดัง
ปิดละตัวปิดละตัว
อ่าบ่แล้ว
บ่เด้
เขาเห็นอยู่เขาประทับใจเจ้า
เสียงดังกว่าหมู่ติ
เออ เขาก็เห็นได้ดอกมันนั่งท่านใจเร็วซ่ามาทอกันเนาะแต่ว่านางพากันถือนำถือน้ำใจเพิ่นนะครับประทูเพิ่นก็ไปซอยงานเด้นะครับถือว่าเพิ่นคนที่มีจิตใจดีจิตใจเมตตาเนาะ
ค่ะ แม่ตุ้ยก็บ่ค่อยได้ไป เอาแต่บักฮงล่ะไปมัน
นะครับผม
ใช่มันก็สิมือไปนั่นแหละก็ไปกลางเต็นท์กับมือเล็ก
ก็หาถ่ายคลิปนี่ล่ะ
ไอ้ไปซอยกันทั้งสองคนก็บ่มีผู้ถ่ายคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย
นางเต็นท์
ก็นั่นก็บักฮงไปกับอันนั้นก็ไปทานน้ำอยู่เพราะว่า
ก็ ก็ให้แม่ตุ้ยแล้วเขาก็เบิ่งแม่ตุ้ยไปถ่าเนาะก็เบิ่งสลับกันซอยกันนั่นแหละนะครับ
ค่ะ FC ก็ถามเนาะ ก็เอาบักฮงไปซอยก็บ่ได้ไปซอยงานเอาแต่บักฮงไปให้อัน
ครับ
แม่ครัวตำ
ไอ้เมื่อไอ้ท้ายน้องไอ้ไปซอยกันเบิ่งทุกคนก็คือสิบ่มีผู้ถ่ายคลิป
เนาะแม่ FC ก็ถามหาน่ะเนาะยุงน่ะนะ
เอาว่าเป็นนะครับก็ถือว่าขอบคุณน้ำใจทั้งสองคนนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
อืมเอาโจบานกันเด้อนะครับสำหรับฝันแปลกงูนาฟังวันนี้ฝันนะครับ ว่าได้อาบน้ำเนาะ
ค่ะ
อืมอาบน้ำแล้วบัดนี้โถส้วมแตกเนาะ
ค่ะ
น้ำน้ำอุจจาระเต็มตัวแล้วนะครับ อืมสู้หนสัตว์ยันเมียดานะคนว่านะครับ ในฝันยังยานเมียพี่น้องเอ้ยชีวิตจริงก็สิว่ายันหรอกเนาะ
ย้านเมีย <laughs> ผู้ใหญ่ปานย้านเมียอยู่บ่เออ
น่าจะว่าย่านหรอกตามสังเกตเบิ่งเนาะ
ย้านเฮ็ดหยังค่ะ
เออพอเพิ่นบ่หลายคำเนี่ยเมียเงียบกิ๊บเลย ที่เหลือเพิ่นก็สิเว้าคำเดียวที่เหลือเมียเว้าเบิด
เว้าหลายคนเขาอั่นยามตั่วเว้าน้อยๆ
เออเพิ่นว่าเพิ่นบ่ย่านเมียเพิ่นเว้าคำเดียวทำเมียเนี่ยที่เหลือเมียเว้าเบิด <laughs> เอาก็ตามนี้แหละครับเรานาภาพฟันโอหยอกกันเด้อนะครับ อายุเราก็49ปีเนาะเอาเลยกัน46กันนำเด้อนะครับ
ค่ะ
อ่า อายุเราย่าง50นะครับก็เลยลงให้49 50นั่นแหละตัวกันเพราะว่าเราศูนย์แห้งนะครับยันเมียดาก็เลยกัน06กันนํนะครับ ตัวเพิ่นมักเพิ่นว่ามักสองหากับสิบเก้าเมื่อกี้เคยฟันแบบนี้แหละฟันตกทุกส่วม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าก็เคยออกสิบเก้าคนนั้นนะก็เลยเน้นๆเนี่ยเพิ่นเน้นห้าศูนย์หกศูนย์แล้วก็สิบเก้าเด้อนะครับสำหรับนางกระพ้าเอาลองพิจารณาดูเด้อพี่น้องผู้ใดมักตัวใดก็ได้ขอบคุณนางกระพ้าหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันความฝันดีๆ
สวัสดีครับ
ผู้ใดโชคหมานก็อย่าลืมส่วนเรียนนางกระพ้าเนี่ยนะครับเพิ่นกำลังส่งโรงเรียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลูกก็ได้น้อยนะครับภรรยาเห็นงานบ่ได้ก็มีแต่หยังมีแต่ความฝันเอามาแบ่งปันเนาะ
ค่ะ
FC ทางช่องเขาก็มีแต่ผู้ใจดีใจง่ายบอกขอบคุณ FC นำคือกันผู้ที่โอนเงินบ้างมารวยซอยในงานศพคุณพ่อเนาะ
ไปงานศพค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนกินน้ำใจ ผู้คนบ่โชคมานเพิ่นก็บ่มีรายได้เพิ่นก็อวยพรหรือมาให้กำลังใจเฮาก็ดีใจเบิดเนาะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ผู้อวยพรทั้งผู้ช่วยเหลือนะครับขอบคุณหลายๆผู้ให้กำลังใจเฮาล่ะบ่ได้อวยพรนะว่าหลง
ค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ค่ะ สวัส